วันนี้พามาดูงานเสริมใหม่กันครับของน้องเกวลินนะครับคือถ้าไม่ได้บอกใครนะครับมาจากที่บ้านเนี่ยคนที่บ้านไม่มีทางรู้เลยนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของเรานะคอนเซปต์บอกว่าประมาณว่าเสริมให้เหมือนไม่เสริมอ่ะแต่ว่าให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ให้ได้โหงวเฮ้งที่ดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครพลาดไปเนี่ยนะฮะเสียดายแย่เลยนะครับอาการบวมยังมีอยู่นะครับบริเวณตรงโคนจมูกนะแล้วก็ตรงสันจมูกยังมีบวมหน่อยๆนะครับแล้วก็ปลายจมูกก็ยังมีอาการบวมอยู่บ้างเคสนี้นะครับเรามีการตกแต่งปลายจมูกไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตกแต่งปลายจมูกไปเนี่ยเสริมจมูกออกมาแล้วปลายจมูกมันจะใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปสักนิดนึงเนาะก่อนการผ่าตัดว่าก่อนการผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคนี่เลยนะครับใครที่มีจมูกเหมือนน้องนะตอนนี้นะก็ปักหมุดไว้เลยนะครับบอกได้เลยว่าได้ประโยชน์ได้ความรู้อย่างแน่นอนเนาะคือความยาวจมูกของน้องเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะเลยนะฮะ โดยปกติทั่วไปนะครับที่พี่หมอเคยอธิบายไว้ก็คือว่าจมูกคนเราปกติเนี่ยถ้าเอาขึ้นทรงสวยๆนะอยู่ประมาณสักห้าเซนติเมตรเนี่ยถือว่าขึ้นทรงได้แจ๋วเลยนะครับแต่ของน้องเกวลินเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่จุดแปด แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดการเหลาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อทำให้ซิลิโคนเนี่ยนะครับรับกับใบหน้าน้องที่สุดตามคอนเซ็ปต์ที่เราว่ากันไว้นะครับว่าซิลิโคนเนี่ยเราหล่อแบบเคสต่อเคสนะครับดังนั้นเนี่ยทุกเคสที่พี่หมอเสริมจมูกไปนะครับแทบจะไม่มีทางเหมือนกันเลยนะครับคุณจะเป็นทรงจมูกเดียวบนโลกมนุษย์นี้นะครับแต่โดยรวมแล้วคอนเซปต์เหมือนกันคือสวยดูแพงในแบบที่เราเป็นนั่นเองนะครับนะอันนี้คือความยาวจมูกนะครับจมูกเนี่ยยาวไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราต้องมาปรับเปลี่ยนมิตินิดนึงนะครับให้มีความสวยละมุนกลมกล่อมลงตัวมากขึ้นนะครับเหมือนอาหารนะพี่หมอชอบกินอาหารก็เราชอบเทียบกับอาหารนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารมันก็ต้องมีทั้งทุกอย่างนะรสชาติเนี่ยครบเครื่องหมดเลยนะครับเพื่อทำให้มื้อนั้นเนี่ยเป็นมื้อที่สมบูรณ์แบบและอร่อยนั่นเองนะครับอันนี้คือไปด้านข้างนะฮะจมูกเนี่ยเวลาเราประเมินว่าเนื้อเยอะไม่เยอะเนี่ยเราก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้หยิบนะครับตั้งแต่ตรงโคนตรงสันนะครับตรงปลายจมูกเนาะก็พบว่าเคสนี้นะฮะเนื้อน้อยทั้งหมดเลยนะฮะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนเราปกติทั่วไปอ่ะปลายจมูกมันจะมีเนื้อเยอะนะครับแต่ของน้องเกวลินเนี่ยเนื้อน้อยค่อนข้างหมดทุกตำแหน่งเลยนะครับดังนั้นก็ต้องเป็นส่วนที่จำเป็นต้องระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเสริมไม่ดูดีแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตาจิกตาล้างได้แล้วก็เกิดแบบว่าจากจากจากดูเด็กอ่ะจะกลายเป็นดูมีอายุแทนนะครับดังนั้นก็เป็นจุดที่ควรต้องระวังเนาะเวลาประเมินหน้านะครับเราก็จะให้ดูเนาะว่าโครงสร้างใบหน้าของคนเรานะบางคนไม่เคยส่องกระจกเนาะก็ดูกระจกนะฮะ ใบหน้าของคนเราเนี่ยซ้ายขวาจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันอย่างอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยเนาะส่วนแกนจมูกเนี่ยของน้องเกวลินเนี่ยถือว่าเป็นแกนจมูกที่ตรงนะครับดังนั้นไม่จำเป็นที่ไปต้องแก้ไขทำให้มันดูตรงขึ้นเพราะว่ามันตรงอยู่แล้วอะนะฮะเนี่ยมันตรงอยู่แล้วนะเก้าสิบองศาเนี่ยอันนี้คือตรงอยู่แล้วนะครับตรงอยู่แล้วนะนี่คือตรงแล้วนะเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะคุณหมอตรงได้ไงเอาไม้บรรทัดมาดูแล้วนะครับนะเวลาเราจะวัดอะไรมันตรงไม่ตรงเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะฮะแต่ว่าจะสังเกตว่า ใบหน้าของน้องเนี่ยมันขาดมิติไปแล้วก็รูจมูกค่อนข้างเห็นชัด ซึ่งวันนี้ครับนอกจากจมูกเนี่ยจะต้องได้แบบทรงที่น้องต้องการแล้วนะครับ พี่หมอก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ได้โหงวเฮ้งที่ดีด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยโหงวเฮ้งที่ดีนะครับที่ต้องปรับเปลี่ยนจากนี้ก็คือว่าให้รูจมูกเนี่ยเห็นชัดเจนลดลงนะครับ เพื่อว่าอนาคตนะรับทรัพย์มาก็ไม่มีเงินรั่วไหลนะ แล้วก็ฐานจมูกเนี่ยพี่หมอทำการปรับด้วยนะครับ เพื่อทำให้มันมีความละมุนมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่มีการปรับกระดูกไปตรงฐานจมูกเนี่ยนะครับเสริมออกมาแล้วมันจะยังขรุขระอยู่ครับ เวลามองหน้าตรงแล้วมันก็จะเป็นเส้นตรงไม่ต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะจัดการทุกอย่างนะครับให้ได้ถูกต้องตามหลักโหงวเฮ้งแล้วก็ถูกต้องตามหลักความสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะด้านข้างนะฮะเราจะจัดการนะครับให้ตรงองศาตรงโคนจมูกเนี่ยเป็นองศาที่คมชัดมากขึ้นคุณและตรงปลายจมูกนะครับ nasolabial เนี่ยก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศาได้หยดน้ำแล้วก็ให้รูจมูกชัดเจนลดลงกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้ before นะ ดู after กันนะ นี่ครับที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือจมูกเนี่ยแลดูยาวมากขึ้นครับ แต่อาการบวมยังพอมีอยู่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยได้องศาที่ดีขึ้น จมูกแลดูยาวมากขึ้นมากเลยนะครับ โดยที่เคสเนี่ยไม่ได้ลองปลายเลยนะ แต่ว่ายังเน้นความปลอดภัยระยะยาวอยู่ แล้วก็จมูกดูสวยขึ้นเยอะเลย ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่ให้หนูแดงพาไปชมนะครับ กับภาพ before after นะครับ นี่หน้าตรงเดิมนะ หน้าตรงเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ before มานี้นะ ไปดูอันกันนะครับว่า after เป็นยังไง นี่เลยนะครับ จมูกจะแลดูยาวขึ้นนะครับ แต่อาการบวมเนี่ยยังมีอยู่นะ แกนจมูกตรงหรือเปล่าก็ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเส้นสีขาวตั้งฉากกับพื้นโลกก็ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง จะสังเกตว่ารูจมูกก็เห็นชัดลดลงแล้วนะครับ แล้วก็ได้โหงวเฮ้งที่ดูดีนะครับให้ดูเป็นส่วนๆไปนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับแกนจมูกอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ฐานจมูกก็ดูสวยละมุนรับกับใบหน้านั่นเองนะครับ เคสเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเคสที่เนื้อน้อยแบบโอ้โหเบอร์สิบเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังยังสามารถที่เสริมออกมาดูละมุนรับใบหน้าได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่หมอก็อยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบ perfect ที่สุด แล้วก็อยากดูแลไปยาวๆเลยนะครับ ทีนี้ครับต้องบอกเนาะว่านอกจากเมื่อกี้ที่น้องเกวลินบอกแล้วว่าแอดมินเนี่ยให้ข้อมูลความรู้แล้วก็เพจเราเน้นให้ความรู้เป็นส่วนใหญ่โดยที่เขาเรียกว่าอะไรจำเป็นอะเราก็จะแจ้งอะไรที่ไม่จำเป็นที่ไม่ต้องทำก็จะบอกคนไข้ว่าไม่ต้องทำนั่นเองนะ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเราเลย สิ่งที่เราเป็นจุดเด่นตรงจุดนี้นะครับพี่หมอจะขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าหลังผ่าตัดเนี่ยบางทีอ่ะแต่ละคนก็จะมีความกังวลไม่เหมือนกันนะบางคนก็อุ้ยคุณหมอคะแบบนี้มันบวมมันอักเสบติดเชื้อหรือเปล่า ก็สามารถที่จะทักมาใน ไลน์ After Care ได้นะครับที่จะเป็น ไลน์ เฉพาะสำหรับคนไข้ที่ทำการผ่าตัดไปที่จะมีแอดมินอีกชุดหนึ่งในการดูแลตลอดเวลานะครับดังนั้นก็บอกได้เลยว่าสบายใจหายห่วงได้มีคนตอบคำถามเราตลอดเวลา หรือถ้าสมมตินะครับเรามีความไม่สบายใจอยากจะเข้ามาเจอพี่หมอก็สามารถเข้ามาเจอได้ตลอดเวลาอย่างเช่นเคยเหมือนกันนะครับน้องเกวลินนะ วันนี้พี่หมอดิมก็ขอบคุณน้องเกวลินมากๆเลยนะครับที่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางไลฟ์นี้นะครับสวยดูแพงมากๆเลยนะครับ สวยมากครับ